ขึ้นรถขนส่งเรียบร้อยแล้วจ้า เตรียมจะส่งสินค้ากันนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงโรตารี่จากค่ายโชคชัยพร้อมยอยใหม่ค่ะ คุณลูกค้าจากเมืองพิจิตรนะคะ บ้านดงกลาง โอนสั่งซื้อสินค้าเอาไว้นะสำหรับตัวนี้นะคะ โรตารี่จอบหมุนขนาด1เมตร60เซน8บัวใบป่านจากโชคชัยพร้อมยอยค่ะ ปลายทางที่บ้านดงกลาง ช่วงค่ำวันนี้รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหาอุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งใหม่และมือสองสามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลย ร้านเราอยู่กำแพงเพชรมีบริการจัดส่งด้วยนะ ขอบพระคุณค่ะ